เห็ดหยังก็บ่รู้อ่ะเป็นหมู่เลยเห็ดผึ้งเหรอ นี่สองดอกบางใหญ่นึง
อ่าน่านี่อีกดอกนึงพี่พี่ดอกนึงพี่
อืมเป็นอะไร ฮะ
นี่ไว้นี่แหละคือเห็ดเพิ่งเข้า
นี่ เห็ดผึ้งเขานี่ได้หลายนี่เผามาแล้วเนาะแต่เสียดายบาทมันละนี่ได้ตัวนี้เนาะดอกบักใหญ่นู่นไงอีกดอกหนึ่งนู่นน่ะ
เอาคุณสองสามคุณ
โอ้ดอกบักใหญ่ตัวนะผลงานในวันนี้ของยายจิต อันนี้ของปนาน
อันนี้ของเดซัน
นี่ของเจ้าของ สวัสดีค่ะ เจอกันกับซองนนนาพาหากินอีกแล้วเด้อค่ะวันนี้เข้าป่าอีกแล้วหาเห็ดจักซิมีบ่บ่เลยค่ะ มากับทีมงานเก่าเด้อค่ะ มากับยายจิตปนานวันนี้ยายามานำไปเบิ่งกันค่ะวันนี้ว่าซิมีอยู่บ่ซิหมานอยู่บ่เห็นแล้วจ้าดอกแรกแหกหมานเห็ดละโงกใส่เบิ่งมือยาก
เห็ดละโงกขาวนี่
เห็ดละโงกขาวไปค่ะ ไปเบิ่งกัน พี่ทั้งพี่
ได้แล้วบ่
เออ นี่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 
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
พี่พี่มาพี่อีกนี่เดี๋ยวดอกนึงนี่นี่นี่พี่
อ่าเดี๋ยว
พี่อันนี้สองดอก
สามดอกสี่ดอกผมให้น้อยนะ
สามดอก อืมดอกน้อย
อ้าวเป็นแผ่น
อืม
น้อย
เอา
มันพุ่มออกเลยพี่น้องพุ่มออก
มันออกเป็นหมู่ อืม
เฮ็ดทาน
เดี๋ยวเห็ดทานอันนี้เห็ด
ดอกนี่
เห็ดดิน อันนี้เห็ด
เห็ดดิน เห็ดดิน
เห็ดดิน ใส่
เห็ดดินจ้ะ
ของของตะนงอันนี้เห็ดน้ำหมากเหรอสองดอก พอได้เก็บอยู่ค่ะ ยังพอได้เก็บอยู่เพราะเขาดอกบางไง
ดอกนี้เติบวืดนี่นี่จ้านี่
เหลือตาเหลือตาพอได้เก็บอยู่เด้อเนาะ
เดี๋ยวตายายทิศบ่
เหลือตายายจิต <laughs> เหลือตาคนหมาน
แล้วตาเขาพร้อมเขามาเมื่อเช้าเขาก็บ่เห็น
อืมสองดอกดอกใหญ่เห็ดหำพานกับเห็ดดินน้อย เขาเหยียบแล้วล่ะเอาเอาอยากมดแล้วล่ะเห็ดก็ได้บ่ค่อยอยากมีแล้วล่ะเนาะคนหาก็หลายเห็ดก็ออกน้ำบ่ทันใส่ยาได้เต็มกระยังแล้วบ่
โอ้ยนี่เด็นี่เต็มเยอะ
กูจะเห็น
อ้าว
กูเทโดดนั้น
เห็ด
ไปเหยียบมันได้เดี๋ยวนี้
ยายาเหยียบหมุน
หมุนหมด
นี่
<laughs> ออกกลางถนนเลย
อืม
<laughs> เห็ดห่าน
นะ
ออกกลางถนน
เออมันออกกลางถนน
กูกระปกอยู่ยังน้อยๆอยู่ซุมในมันก็ได้
อันนี้ ยายาบ่เห็นยายาบ่เห็น
บ่เห็นทางนอก
พี่พี่ยายาอีกนี่นี่นี่อีกสองดอกว้ายสามดอก ออกกลางถนนเลย
เออ
นี่
เออ
นี่เด้นี่สองดอกสามดอกนี่ ย่างเยี่ยม <laughs> ยายาพอเห็น
เยอะแล้วเพเข้าในเหย
อืม
<laughs> ทางนอกก็บ่ได้เบิ่ง
มันออกกลางถนนเห็นเนาะ
อืม
เห็ดดินกับเห็ด
เฮ็ดดินอันนี้
เห็ดดินกับเห็ดถ่านมาอยู่น้ำกัน
อืมอยู่นำกัน
ช่วงนี้ก็สิเก็บเห็ดดินเห็ดนี่แหละเนาะเห็ดดินเห็ดดาเห็ดถ่าน
อืม เฮ็ดละโงกก็วายละ
เห็ดละโงกหมดแล้ว
ได้ดอกนึงนะนี่นะ
บะ
ดอกจูบนะนะพูดนะนะภูสะนี่นะ นี่ดีนี่
ไป โอ้ปานนานได้ดอกบางใหญ่นึง
ดอกน้อย
สองดอก เห็ดหยัง
มันกำลังงามนะนี่ มันเป็นสีขาวมันงามเห็นไหม มันงามกำลัง
เห็ด เห็ดดิน
บ่แม่นนั่น
เห็ดผึ้งข้าวแบบนี้หนึ่งดอก มันสิมีหมู่อยู่อะ ช่วงนี้ช่วงนี้เป็นแต่เห็ดดินเนาะ เห็ดขาวดิน เห็ดละโงกก็อยากดับแล้วละ เมดละ
ออกลายมือแล้วมันก็ได้
ช่วงนี้ก็จะเป็นเห็ดดินได้เก็บเห็ดดินเห็ดถ่าน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเห็ดปวกจิก เห็ดน้ำหมาก เต็มกระยังหรือยัง
อยู่ก้นกระยังนี่นะอยู่วางก้นกระยังนี่นะ
เต็มกระยัง ช่วงนี้มีแต่
อยู่วางซอกนั้นจังที่เต็ม
ช่วงนี้มีแต่เห็ดดินกับเห็ด ถ่านเนาะ หลาย เป็นหมู่ เป็นหมู่คณะ
หมู่คณะ คณะแม่ชี
<laughs> ขาวเพิ่นเวิร์นมา หมู่เดียวเต็มกาตา
แต่น้อย
ถ้าอยากเห็นตอนที่มันยังจุ่มๆเนาะคือสิคัก
จูมเนาะก็จะงาม เอออันนี้เท่าแล้วกินไม่ได้แล้ว
เห็ดดิน หมู่เดียวเต็มกระหยังยายจิตเลย ดอกน้อยนึง ปลาหลายแห้ง
บางนะแม่
เห็ดน้ำหมักเท่าแล้วล่ะหักเอา
ดีนหมด
<laughs> เห็ดถ่าน
มันใหญ่เลยเด้เฮ็ดทานดอกใหญ่
ดอกบางใหญ่บางใหญ่พู เต็มกระตา <laughs> ยายจิตเก็บให้
โอ้ยแต่ธรรมดาขาหักกัน ขาหักกัน
หลาย ผู้ ที่นำแน่นอนนี่อือหือ
นี่ตัดหากเลย ตัดหากเลย กุลดีนหมด
<laughs> นึกว่า
นึกว่าเห็ดละโงก
ยายจิต ยายจิตตกใจนึกว่าเห็ดระโงก
ถ้ามันออกอย่างนี้นะ
ตอนแรกเขาก็คิดว่าเห็ดปวกจิกผู้ใด
ยายยายอันปีนี้นะประธานยายแตนยายแตนมาเอา
อืม
ปีแต่เก้านะเขาเมาอยู่เห็ดละโงกนะ ยายแตนมาก่อนปีนี้
ห่าน เต็มกระต้าเด้อมื้อนี้ว้ายบ่ได้หาได้ยายจิตหาให้ อืม
ต้องเอาตะกร้าแบบนี้
ดอกใหญ่อันนี้ก็เห็ดดิน
เอาดิ
จะย่าเต็มตะกร้าแล้วบ่ ค่อยเต็มตะกร้าแล้วเด้อบ่ได้หาเองได้ยายจิตหาให้ พี่เต็มตะกร้า หมู่เดียวเฮ็ดถ่าน เต็มตะกร้าเลย <laughs> หมักเบน บ้านเฮาเอิ้นหมักเกวน ภาษาบ้านภาษาเนาะ เอิ้นหมักเกวน ภาษาอื่นเขาอาจสิเอิ้นหมักเบน เนาะภาษาทางอื่นอาจสิเอิ้นหมักเบนแบบสินะ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นหมักเกวนนะคะยังบ่สุก ดกขนาด ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหเป็นผลไม้ที่ แซ่บมากสมัยนี้ <laughs> เขาบ่กินละ ยายาเต็มเลยค่ะไม่ไม่แม่นอย่างเด้ คุณล้อคุณลาย
อีลาย คุณลอกคุณลาย สวยเฮ้ยมันสวย
ยายาบอกว่า บ่ได้เอิ้นอีล้ออีลายให้เอิ้นคุณล้อคุณลาย
คุณลอกคุณลาย
โอ้
ใส่กระเป๋าก่อน
นะเฮ็ดเด้ โอ้เฮ็ดก็เต็มกระยังน้อย
เฮ็ดเท่า
เห็ดเท่า <laughs> มันเริ่มอยากดับแล้วละเฮ็ดก็ได้
มันวายแล้วค่ะ
อืม เห็ดดิน สองดอก
เห็นนั่นแหละ
ดอกใหญ่เห็ดนาแล เขาเอิ้นเห็ดนาแลนาโง่นั่นน่ะบะ
เอาให้นางโง่ซื้อผมให้นางโง่นั่นแหละ
นี่เห็ดนาแล ดอกบักใหญ่หนึ่ง เต็มมือ
ได้อยู่
โอ้ได้เต็มกระยัง
เออไปได้อยู่สิได้
ไปได้ยังไง
เห็ดไข่เบิ่งก่อน
อืมกำลังออกมาเป็นโพนเลยนั่นนี่เนาะ
เห็ดไข่ล่าไปเอาเห็ดไข่มา
ไม่รู้เห็ดไข่
ไปเอาโพนไหน
โอ้โหของป้านางก็เต็มกระยังแล้วเด้อ
ทางนะ ว้าวได้เห็ดหยังมา
พอได้เก็บนี่ของผู้หา <laughs> มีแต่เห็ดเท่า <laughs> เก็บเห็ดเท่า <laughs> โอ้ ดอกบักใหญ่นู่นไงอีกดอกหนึ่งนู่นน่ะ
ตามเอาผู้สองสามผู้นะผู้ผู้ผู้นะเขาไปเอา
โอ้ดอกบักใหญ่พวกนั้น แต่เห็ดดิน เห็ดดินนี่ดอกน้อย ดอกตูม นี่ก็เห็ดดิน ออกเป็นหมู่คณะชี เดี๋ยวจิตบอกว่าหมู่คณะชีโอ้ยดอกน้อยๆเฮาเหยียบแล้วเดี๋ยวจิตเอ้ย ดอกตูม เห็ดนางงัว เอามาอันนี้ส้มขี้ม้อนเอามาแกงใส่หน่อไม้โอ้ยใส่เห็ดเอาไปแกงใส่หน่อไม้ละสัน นี่นี่ตัวนี้ก็งามอยู่
ไฟไหม้มันขึ้นไหม้งาม
มาเด้อมาเด้อมาเก็บได้เยอะๆไอ้เขาเก็บเห็ดเพาะเลยเดี๋ยวนี้ มันสิออกสมๆเนาะ
อืม
แกงใส่เห็ดแซ่บ
เห็ดถ่านด้วยนะ
โอ้ยถ่านที่ดีทางที่พร้อมสิ
เออมีเห็ดถ่านด้วยนะ
เห็ดถ่านมันสีดำๆเนาะเห็ดถ่าน
ถ้ามันไม่เห็นเรื่องดำ
มันสีดำ
อืม เห็ดถ่าน
เอ้า
ไผ
เอิ้นเฮาบ่
บ่แม่น บ่ได้เอิ้นเฮาเด้อ
บ่แม่นน้องอันนั้นบ่ เอาอีกมาเฮ็ดเออน้องฟัง
มันมีชาบะ
เดี๋ยวยาเลยค่ะที่ว่าเอิ้นเฮา ที่ว่าเอิ้นเฮาเอิ้นไปทั่วไอ้คานไปทั่วได้หนิ
มื้อนี้เขาก็ยังขาน
จังนะ จังจังน้อยเขาสิตีอะได้นี่ติ
มื้อนี้ค่อยก็ขานจักผู้ใดเอิ้นค่อยก็ยัง
เออ
เอ้า อันนี้ละของแท้
นี่ของแท้บ่
เออ
เดี๋ยวค่อยไปขานรับคนเราค่อยเขาสิ ตื้นค่อยได้
เฮ็ดหยังก็บ่รู้อ่ะเป็นหมู่เลย เฮ็ดพึ่งเหรอ เก็บก่อนนี่ไปเริ่มเลยกองไปเริ่มเลยผล
เอาเก็บใส่ตะกร้า เก็บใส่ตะกร้านี่
งามได้หมู่นึงพอดีมันเอาไว้นี่แหละคือเห็ดเพิ่งเข้า
เฮ็ดเพิงเขานี่ได้หลายนี่
เป็นตะไคร้หรือมัน
ห่านเต็มตะกร้าเป็นอะไร มาเด้อพี่น้องมาเก็บ <laughs> นี่เต็มตะกร้าเลยบาทนี้ซื้อ
มื้อนี้ไว้
เราว่าเดี๋ยวเอิญถามดิพี่นี่
ว้ายมาได้นี่ ไปผู้เดียวมาได้ได้มาเด้อมาเด้อนี่มีรถตู้เพื่อเขามาจับคนได้นี่ <laughs> แม่นหยัง
มาเบิ่งซะก่อนมึง
เห็นลงงวกเหรอ
แม่น เฮ็ดทานหมู่นี่นะบ่มีไปเห็นเขาเย็บไปเอ้นะผู้
อ๋อ
ดอกเมื่อละบะ
ดอกบักใหญ่อ่ะปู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 
ยังบ่ได้ ดอกบักในพุ่นน่ะติดจุ่มนึง
จุ่มหนึ่ง
บ่มีไปเห็น
หมู่หนึ่งเห็ดถ่าน
แฟนมันอยู่แฟน
อืม
แบบนี้ละตู้เห็นกินนี่ก็ดี
เออ
เออเขาบ่เบิ่ง
ดอกบักใหญ่หนึ่ง
เกือบเท่า
เออเท่าเลยนะ
อืมเกิบเผา อืมเขาบ่เบิ่งเขาบ่เห็น
<laughs> เขาเย็นเยียบอืม
เขาข้ามหาแต่เฮ็ดละโงกเขาแนมแต่เฮ็ดละโงก
เอาเลย นะมันดำน้ำพร้อมได้เห็ดอันนี้นะ
เขาบ่แนมเฮ็ดท่าน
หมูนึงหมูบักใหญ่เลยพี่
เฮ็ดเฮ็ดทีมมันเน่าเท่า
เต็ม
น้อง
แล้วตัวนี้
กระยังเลยได้นะรถแล้วนะ
เท่าบ่เอาเลยเหรอ
อืม บ่เอามันเท่าแล้ว
เอาบ่เอาให้เสื้อเหรอ
เอาไปเฮ็ดเทื่อก็ได้มะอืม
เอาเลย
บ้านเฮาหน้าเฮาก็บ่มีอยู่แล้วเนาะ
หน้าเฮาก็บ่ได้มีเห็นเนาะ
หน้าเฮาบ่มีเสื้อ
อืมเอา
เสื้อเฮ็ดนี้
หลายบ่หมูนึง
อืม
หมูบักใหญ่นึงเต็มกระยัง
เราหาจากใส่มาบัดนี้ท่าน
ผู้ใดมาฮอดแล้วบะ
ว้าวเต็มตะกร้าเลยค่ะ
เห็ดระโงกกำลังตุ่มๆโอ้ดังดีเว้ยยายจีน่ะ
มันได้กลิ่นข้ามดังมาได้
แม่นติกินมันสิหอมเหรอเห็ดระโงกอ่ะอุ้ยอันนั้นดอกใหญ่
หอมไก่ขนาดเนาะ
อุ้ยอีกดอกนึงนู่นอีกดอกนึงเห็นไหมพี่น้องเออดังดีมากับพานมากับพานพานเห็ดเต็มกระยัง
สามดอก
อืมอืมกำลังตุ่มๆพอดีงามนี่ไงอีกตุ่มหนึ่ง
สอง
ห้าดอก
เป็นห้าแล้วลงเป็น
ห้าดอกแล้ว
มันไข่วันนี้เด้มีไข่ด้วย
พร้อม
เอาก็เอาเมื่อกี้นี้เด้เม็ดก็มีน้อยเนาะไอ้เม็ดเอ้ย
อืมได้หมู่หนึ่งห้าหกดอก นี่สองดอกบางใหญ่หนึ่ง
อ่า
เป็นอะไร อืมอืมผลงานในวันนี้ของยายจิต อันนี้ของปนาน
อัน
นี่ของเจ้าของ <laughs> เต็มก็ยังเลยค่ะแต่ยายจิตหาย <laughs> อันนี้ของยายาได้หลายขนาดเลยค่ะเฮ็ดก็ได้ คนหากันหลาย แต่ก็ยังได้เนาะมันทำบ่ได้เป็นหมู่เนาะมันได้เป็นดอกดอกเป็นเทละดอกสองดอกสิกลับแล้วค่ะบาดเดเต็มกระยังแล้วบ่มีกระยังใส่เพื่อนแล้ว <laughs> บ่มีกระยังใส่ได้หลายแหงอืมไปค่ะสิกลับแล้วค่ะอย่าลืมฝากติดตามช่องนั้นนาพาหากินเด้อค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ